ขา
นะศรัทธา
ใช่
โอเคครับตรงนี้คือหมู่บ้านอะไรนะ
หมู่สามมันกลุ่ม
ฮะ
หมู่สามมันกลุ่ม
หมู่สามอ๋อนี่ผู้ใหญ่เหรอผู้ใหญ่หมู่สาม
ใช่
อ๋อหมู่สามบ้าน
มันกลุ่ม
บ้านกลุ่มอันนี้เลยเลยบางตะเคียนยัง
เลยมาแล้วครับเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนแพ้บางเขียน
อ๋อเมื่อคืนบางตะเคียนนะ
เมื่อคืนตาจำวัดที่บางเขียน
อ๋อนี่ผู้ใหญ่เนาะโอเคครับนี่ผู้ใหญ่ อ่าหมู่สาม อีกทีนึงตำบลอะไรนะ
บ้านกลุ่มครับ
บ้านกลุ่มแล้วเนาะอำเภอสองพี่น้อง
ใช่ครับ
ครับผมนี่ฮะโอเคครับนี่คือญาติโยมประชาชนนะฮะที่มารอถวายหลวงตาน้ำนะฮะ นี่โอเคครับนี่ชาวบ้านหมู่สามใช่ไหม หมู่สามบ้านกลุ่มนะฮะ บ้านกลุ่มนี่รอหลวงตาหลวงตาใกล้จะถึงแล้วครับ ฮะ
ต้องงานบวชนะเต้นรำนะ
เดี๋ยวหลวงตามาถึงก็หุบร่มนะ โอเคครับหมู่สามบ้านกลุ่มวัดอะไรตรงนี้วัดอะไรนะ
วัดรางบัวทองค่ะ
วัดรางบัวทองโอเคครับชาวบ้านละแวกนี้นะครับครับผมหลวงตาใกล้จะมาถึงแล้วครับ นี่ฮะชาวบ้านวัดรางบัวทองคือวัดนะแต่ว่าบ้านกลุ่ม
บ้าน
โอ้ครับ นี่ อัปเดตก่อนหลวงตามาถึงนะครับตอนนี้หลวงตามาถึงนู่นตรงโค้งข้างหน้าครับ ส่วนวัดเนี่ยอยู่อยู่ซ้ายมือข้างหน้านะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่ก่อนที่จะหลวงตา จะมาถึง นะ เดี๋ยวหลวงตามาถึงช่วยถอดหมวกด้วยนะครับตอนเคาะหัวนะถ้าใส่หมวกหลวงตาไม่เคาะหัวให้นะ ครับผมแล้วก็ไม่รับปัจจัยเป็นเงินทองนะครับเนี่ยเป็นเครื่องดื่มน้ำได้ครับ นี่บรรยากาศหน้าวัด โอเคครับ ตรงนี้ก็คือวัด รางบัวทองครับ อยู่ใน ตำบลบ้านกลุ่ม นี่วัดอยู่นี่วัดอยู่ซ้ายมือ หมู่อะไรเนี่ย
หมู่ห้าบ้านช้าง
อ่าหมู่ห้าเหรอบ้านอะไรนะ
บ้านช้าง
บ้านช้าง
มาจากบ้านช้าง
อ๋อนี่มาไม่ใช่อยู่บ้านกลุ่มนะ
ไม่ใช่จ้ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับบ้านไหนก็เหมือนกันครับ ครับผมนี่ฮะมารอนานยัง
โอ้สักพักใหญ่แล้วพี่
สักพักใหญ่แล้วหลวงตาอยู่เลยโค้งมานิดนึง โอเคครับนี่คือ บริเวณวัดรางบัวนะครับ รางบัวทองเนาะตกทองมาอีกเนาะ โอเคครับนี่ครับ วัดรางบัวทองตอนนี้ครับณตอนนี้ เวลาแปดโมงยี่สิบสามนาทีครับ โอเคครับ